ไม่รู้ดูรถมือสองไม่เป็น มีความหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบ Honda crv g1 ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม จะต้องดูอย่างไร สวัสดีครับทุกท่านผมนาวินผู้ตั้งช่อง YouTube รถมือสองรถในฝัน คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำการดูรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ มีพ่อพี่น้องทางบ้านสอบถามผมมา ในส่วนของการดูรถมือสอง อยากได้รถมือสองโดยเฉพาะ Honda crv g1 ไม่รู้ดูรถมือสองไม่เป็นจะเลือกอย่างไร มาดูกันเลยครับสำหรับการดูรถมือสองที่มีอายุกว่า ยี่สิบ ปี อย่าง Honda crv g1 คันที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ผลิตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ก็พูดง่ายๆรถประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี รถเก่าอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีจะดูอย่างไร สิ่งแรกที่จะต้องดูนั่นก็คือในส่วนของโครงสร้างตัวถัง รถเก่าผมจะเน้นไปที่ตัวถัง สภาพตัวถังนั้นจะต้องไม่มีการชนหนักหรือพลิกคว่ำหรือการกระทบหนัก ย้ำนะครับ จะต้องไม่มีการชนหนัก พลิกคว่ำหรือกระทบหนักในส่วนของตัวถัง พยายามเลือกซื้อตัวถังที่เดิมมากที่สุด พยายามเลือกซื้อตัวถังที่ใกล้เคียงกับสภาพโรงงานมากที่สุด ให้มีตำหนิน้อยที่สุด ทำไมผมถึงแนะนำในส่วนของตัวถังก่อน นั่นก็คือในส่วนของตัวถังนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนได้ยาก อย่างเช่น ถ้าเป็นหลังคา เสาหน้า เสากลาง เสาหลัง หรือแม้แต่บางคนด้านหลังพวกนี้ มันจะเป็นชิ้นส่วนเดียวกัน มันคือชิ้นส่วนโมโนคอตนั่นเอง พอเป็นชิ้นส่วนเดียวกันต่อเนื่องกัน ผลิตเป็นรถเป็นคัน ถ้าหากว่ามีการตัดต่อ มีการเชื่อม มีการซ่อมแซม ในส่วนที่เป็นโครงสร้างสำคัญ การซ่อมนั้นไม่สามารถที่จะทำให้มาตรฐานเท่ากับการซ่อมมาจากโรงงาน การนำไปใช้อาจจะเกิดผลกระทบต่อผู้ใช้ในอนาคตก็ได้ อายุการใช้งานอาจจะสั้นลง หรือถ้าซ่อมไม่ดีก็จะมีผลต่อการทรงตัวของตัวรถ และจะส่งผลต่อการขับขี่อาจจะทำให้เกิดอันตรายในการขับขี่ได้ นี่ก็คือความหมายของตัวถัง แต่ในส่วนของพวกเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เกียร์ นะครับเครื่องยนต์เกียร์พวกนี้ มันสามารถที่จะ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนทดแทนได้ ซื้อใหม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆของรถมือสองนั่นก็คือในส่วนของตัวถัง และประเทศไทยของเรานั้น ก็ให้ความสำคัญ ในส่วนของตัวถังนั้น มากที่สุด ถ้าพูดถึงเป็นระดับคะแนน ความสมบูรณ์ของตัวถัง ก็น่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่ก็คือน้ำหนักที่ให้ความสำคัญของการเลือกซื้อรถมือสองย้ำนะครับรถเก่ากว่า ยี่สิบ ปีสิ่งที่ท่านจะดู สิ่งที่ท่านจะต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือในส่วนของตัวถังจะต้องมีร่องรอยตำหนิน้อยที่สุด อย่างคันที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับปีนี้ปี สองพันยี่สิบ กว่า ยี่สิบเอ็ด ปีรถคันนี้นั้นสภาพนั้นเดิมมากๆมาดูนะครับที่คานหน้า ตรงนี้นะครับคานหน้าบนหม้อน้ำ ยังมี สติ๊กเกอร์ ยังมีพ่นกันสนิมจากโรงงานถ้าท่านเจอแบบนี้ ก็มั่นใจได้น็อตที่ยึดติดกับคานหน้าและ บังโคลนหน้าทางด้านขวาไม่มีร่องรอยการรื้อไม่มีร่องรอยการขยับอย่างนี้ ท่านมั่นใจได้ท่านอุ่นใจได้เป็นตัวถังที่มีสภาพเดิม มาจากโรงงานเลยทีเดียว พวกรอยปัดไม้กวาดพวกตะเข็บต่างๆมีความชัดเจนน็อตฝากระโปรงหน้า ก็ไม่มีรอยการรื้อการขยับไม่มีรอยการถอดอย่างนี้ก็คือเดิมจากโรงงานถ้าท่านเจอรถมือสองในสภาพแบบนี้แล้วถือได้ว่าเป็นรถที่ มีตัวถังสวย นะครับรถแบบนี้ถือว่ามีตัวถังสวยนั่นเอง และเวลาดูก็ให้ดูทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา จะเห็นได้ว่าน็อต ฝากระโปรงหน้า ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาไม่มีร่องรอยการถอดไม่มีรอยการขยับในส่วนของพวกเบ้าโช้ค พวกตะเข็บพวกนี้ พวกเม็ดรอยอาร์คพวกนี้ที่หุ่นยนต์ผลิตมาจากโรงงานก็มีความชัดเจนไม่มีร่องรอยการ ซ่อมใหม่ไม่มีร่องรอยการทำสี ไม่มีร่องรอยการ กระทบ อย่างนี้ก็มั่นใจได้ นะครับแผงหลังเครื่อง มีตะเข็บชัดเจน สีเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างคันนี้ รถเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีบรอนทองมันก็จะออกสี บรอนทองนะครับออกซีดๆเพราะว่าสีภายในห้องเครื่องนั้นมันเก่ารถกว่า ยี่สิบ ปีแล้วมันก็จะเก่าก็จะประมาณนี้ ห้องเครื่องยนต์ จะต้องมีสภาพเก่า เหมาะสมกับ สภาพของตัวรถ ย้ำนะครับห้องเครื่องยนต์สีเดียว สีเดิมโรงงานจะต้องสีไม่เงาเป็นสีที่มีสภาพเก่าตามอายุของตัวรถอย่างคันนี้ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือสีมันก็จะเก่าสีมันก็จะซีดจางไปตามอายุนั่นเอง นอกจากจะดูในส่วนของ โครงสร้างตัวถังภายในห้องเครื่องยนต์แล้วลำดับต่อไปก็จะต้องไปดูในส่วนของพวก น็อตที่ยึด เสากลาง เสาหน้าเสาหลังพวกนี้นะครับว่ามีร่องรอยการรื้อหรือไม่ บังโคลนหน้าพวกนี้มีร่องรอยการรื้อการถอดหรือไม่ อย่างคันนี้น็อตก็เป็นน็อตเดิมจากโรงงานอยู่ นะครับน็อตพวกนี้ ก็ต้องไม่มีร่องรอยการรื้อการถอดอย่างนี้คือเสากลางเสากลางก็ถือว่าเป็นส่วนที่ สำคัญเป็นโครงสร้างที่สำคัญของตัวรถ ถ้าหากว่ามีการกระทบ ก็จะได้รับความเสียหายอย่างนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็มั่นใจได้น็อตไม่มีร่องรอยการถอดไม่มีรอยการรื้อ เดิมจากโรงงานนั่นเอง นี่ครับก็ไล่ดูทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก แล้วก็ในส่วนของ ด้านท้าย นี่ครับก็มาดูว่าพวกน็อตมีร่องรอยการถอดการรื้อหรือไม่ อย่างคันนี้ สภาพมันเก่ามากๆ สภาพนั้นเก่ามากๆครับแต่ก็ไม่มีร่องรอยการรื้อใดๆมันอาจจะมีฝุ่นมีความสกปรกหน่อยเพราะรถไม่ได้ทำความสะอาด ก็ถือว่า ปกติ อย่างนี้นะครับท่านก็มั่นใจได้ว่าปกติรถไม่มีร่องรอยการถอด นะครับสี พ่นกันสนิมจากโรงงานยังชัดเจนอยู่แล้วก็ตะเข็บ พวกนี้ก็มีความชัดเจน นี่ครับ น็อตนั้นมีความชัดเจนมากถึงแม้มันจะเก่าแต่มันก็ไม่มีร่องรอยการรื้อการถอด อย่างนี้ท่านก็มั่นใจนะครับถ้าเป็นรถ รถมือสองสภาพนี้ท่านก็มั่นใจได้ท่านก็เชื่อถือได้สภาพตัวถังแบบนี้ผมถือว่าสวย ถือว่าเป็นตัวถังที่ หลายๆท่านนั้น ต้องการที่จะได้ตัวถังแบบนี้ และคันนี้ก็จะมีในส่วนของ โต๊ะ อเนกประสงค์ด้วยนะครับสำหรับ Honda crv g1 พอดูด้านซ้ายเสร็จก็มาดูด้านขวาก็คือต้องดูทั้งด้านซ้ายด้านขวาอย่างที่ผมบอก นี่ครับมาดูว่ามีร่องรอยการรื้อการถอดไหม อย่างนี้ก็ไม่มี การดูรถมือสองแม้ถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่รู้ดูรถมือสองไม่เป็น ท่านก็สามารถที่จะสังเกตได้นะครับผมย้ำเสมอนั่นก็คือในส่วนของพวกหัวน็อตพวกนี้ จะต้องไม่มีร่องรอยการรื้อการถอด ให้ดูเป็นองค์ประกอบหลักๆก่อนนะครับหัวน็อตจะต้องไม่มีร่องรอยการรื้อการถอดไม่ว่าจะเป็นน็อตประตูหน้าประตูหลังประตูซ้ายประตูขวาทั้งสี่บานตลอดจนโครงสร้างที่ยึดติด ทั้งหมด นะครับเราจะดูว่ามีการรื้อการถอดหรือไม่ ยิ่งไม่มีร่องรอยการรื้อมีรอยการถอด ยิ่งบ่งบอกถึงความเดิมมาจากโรงงาน ท่านได้รถสภาพเดิม ท่านได้รถตัวถังเดิม ท่านก็จะสามารถที่จะใช้รถได้อีกนานหลายปีมันก็จะคุ้มค่า คุ้มราคา กับเงินที่ท่านต้องจ่ายไปนั่นเองทำไมหลายๆท่านถึงมีความชอบรถตัวถังเดิม ที่ไม่มี ร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำก็เพราะ อยากจะได้รถ สภาพดีคุณภาพดีให้คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปนั่นเองฉะนั้นการเลือกซื้อรถมือสอง ถึงแม้ว่า ท่านอาจจะไม่รู้ดูรถมือสองไม่เป็นท่านสามารถที่จะนำคลิปของผมนั้นไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อรถมือสองได้ผมย้ำเสมอนะครับในส่วนของหัวน็อต จะต้องไม่มีรอยการรื้อการถอด นี่ครับอย่างนี้ไม่มีรอยการรื้อการถอดให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง พวกน็อตพวกตะเข็บ นะครับย้ำนะครับพวกน็อตจะต้องไม่มีรอยการรื้อการถอดองค์ประกอบอื่นๆอาจจะดูในส่วนของพวกสติ๊กเกอร์ ก็ได้นะครับอย่าง Honda crv รุ่นนี้ ฝากระโปรงหน้าก็จะมีส่วนของสติ๊กเกอร์ด้วย ถ้าเป็นฝากระโปรงหน้าที่มีการเปลี่ยนสติ๊กเกอร์พวกนี้ก็จะไม่มี อันนี้ก็เป็นจุดสังเกต นะครับพวกตะเข็บพวกนี้ก็ต้องมีความชัดเจน สีภายในก็เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่เงา นะครับไม่มันวาวนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูรถ เก่ารถมือสองที่มีสภาพ การใช้งานกว่า ยี่สิบ ปี หลายๆท่านที่มีความหลงไหลใคร่ชื่นชอบรถ Honda crv Gen หนึ่ง แล้ว อยากจะซื้อรถมือสอง ไปใช้งาน ก็ขอให้ท่านนั้น เลือกที่สภาพตัวถัง ที่ดีก่อน นะครับยิ่งมีตำหนิน้อย ท่านยิ่งจะ มั่นใจมาก และคันที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ มันจะมีตำหนิอยู่หนึ่งจุดเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามันตำหนิตรงไหนนั่นก็คือในส่วนของบังโคลนหน้าทางด้านซ้ายนี่ฮะนี่ก็คือจุดที่มันเป็นตำหนิ ท่านสังเกตดูนะครับรอยน็อตมันจะเคลื่อน นะครับตรงที่มือผมชี้อยู่เนี่ยรอยน็อตมันจะเคลื่อนมันจะ เหลี่ยมของน็อตมันจะล้มนิดนึงอย่างนี้ก็คือเป็นตำหนิ ถามว่าตำหนิแบบนี้น่าเกลียดไหม ใช่การชนหนักหรือกระทบหนักไหมอย่างนี้ ไม่น่าเกลียดไม่ใช่การชนหนักไม่ใช่การกระทบหนักแต่ตัวถังไม่เดิมนั่นเองอาจจะเคยมีการเบียดรั้วเบียดเสา หรือเคยอาจจะมีการ กระทบบริเวณบังโคลนหน้าทางด้านซ้ายก็ได้แล้วมีการถอดชิ้นส่วนนี้ออกไปซ่อมมันก็มีร่องรอยการถอดการรื้อให้เราเห็นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นตำหนิแต่ตำหนิแบบนี้นั้นถือว่าเป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆของรถมือสอง ซึ่ง คันนี้มีตำหนิเพียงแค่จุดเดียวอย่างที่ผมบอกไปในส่วนของโครงสร้างที่สำคัญนั้น ถ้าท่านไปดูรถมือสองแล้วเจอรถมือสองสภาพแบบนี้ จริงๆอาจจะบอกได้เลยว่าตัวถังนั้นสภาพมันสวยมากๆเป็นตัวถังที่มีตำหนิน้อยมากๆนี่ก็คือรถกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ถ้าดูแลไม่ดีมากพอถ้าใส่ใจไม่ดีมากพอถ้าขับไม่ดีมากพอโอ้โหครับการชนนั้นไม่ต้องพูดถึงฮะบางคันออกรถมายังบางคนบางท่านออกรถมาใช้งานยังไม่ถึงห้าปีสิบปีไม่พูดถึงเคลมไม่รู้กี่ครั้งแล้วซ่อมไม่รู้กี่ครั้งก็คือการใช้รถนั้นมันมีความเสี่ยงรถมันมีปริมาณมากในท้องถนนมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้การเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งที่ผมบอกว่าตัวถังถ้าหากว่าเป็นตัวถังกระทบหนักถ้าหากว่ากระทบหนักในกรณีนี้อย่างเช่นคานหน้าพวกนี้ถ้าเปลี่ยนก็ถือว่ากระทบหนักท่านก็ลองนึกภาพดูนะครับถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุชนประสานงาแล้วด้านหน้ามันยุบเข้าไปด้านในนั่นก็คือกรณีที่มันชนหนักหรือกระทบหนักนั่นเองเปลี่ยนคานหน้าผมก็ถือว่ากระทบหนักในวงการนะครับก็ถือว่ากระทบหนักชนมาถึงเบ้าโช้คด้านซ้ายด้านขวานะครับถ้าหากว่ามีการซ่อมแซมเบ้าโช้คก็ถือว่าหนักนะถ้ากระทบมาถึงแผงหลังเครื่องด้วยโอ้โหครับไม่ต้องพูดถึงถือว่ายิ่งหนักนะครับยิ่งมีการกระทบหนักมากๆเลยอันนี้ก็คือถ้ามันหนักท่านจะได้รู้ว่าหนักขนาดไหนนะครับภาษาที่เขาว่าหนักจะได้เข้าใจกันนั่นก็คือกระทบถึงเบ้าโช้คมีการซ่อมเบ้าโช้คทางด้านซ้ายด้านขวาแผงหลังเครื่องมีการเปลี่ยนคานด้านหน้าพวกนี้นะครับก็ถือว่ากระทบหนักในส่วนของหลังคานะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าเคยมีการพลิกคว่ำพลิกตะแคงหลังคาก็จะได้รับความเสียหายในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะทดสอบได้นะครับเวลาที่เราไปดูรถมือสองอย่างที่ผมแนะนำเสมอว่าให้ใช้อุ้งมือนะครับค่อยๆตบลงไปหลังคามันจะต้องมีสปริงนะครับมีความยืดหยุ่นเห็นไหมฮะมันจะมีสปริงมันจะมีความยืดหยุ่นอย่างนี้ก็คือหลังคาเดิมนะครับหลังคาเดิมจากโรงงานเวลาท่านเคาะอาจจะเคาะทั้งสี่ด้านด้านซ้ายและด้านขวาเพื่อให้แน่ใจนะครับนั่นก็คือในส่วนของการตรวจสอบว่าหลังคานั้นเคยการการพลิกคว่ำหรือไม่นี่ฮะมันจะมีสปริงแต่ถ้าหากว่าหลังคามันหนักทึบๆตบแล้วไม่สะเทือนเลยอย่างนี้ก็ต้องระวังนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะดูตะเข็บตรงนี้ได้นะครับว่ามันกระทบหนักหรือไม่นะครับอันนี้ก็คือตะเข็บมันจะอยู่ใต้ยางนี่นะครับมันอาจจะดึงยากหน่อยเดี๋ยวผมค่อยๆดึงให้ดูกันแล้วกัน มันจะดึงยากมากๆเลยฮะ เพราะมันลื่นพอดีเขา โอเคครับขอโทษสัก ขอโทษพี่น้องกันแล้วกันนะครับนี่ก็คือในส่วนของตะเข็บ ที่เราว่าจะดูรถพลิกคว่ำหรือไม่พลิกตะแคงหรือไม่ถ้าหากว่าตะเข็บพวกนี้มีความราบเรียบ มีร่องรอยการทำสีมีร่องรอยการตัดต่อ นะครับก็หมายถึงรถนั้นไม่เดิม เคยมีการกระทบมาหรือว่าเคยการมีการ พลิกคว่ำมาก็ได้ฉะนั้นเวลาท่านดูท่านต้องดูให้ครบ ทั้งสี่บานอย่างนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า ถ้าเดิมคือสภาพแบบนี้ จะต้องเป็นแบบนี้ทั้งสี่ด้าน ด้านซ้าย ด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเวลาท่านดูท่านจะดูทั้งสี่ด้านนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะ อ ถอด ยางกันเสียงพวกนี้นะครับยางขอบประตูให้ดูเพียงแค่ด้านเดียว แต่เวลาที่ท่านไปดูรถมือสองท่านจะต้องดู ทุกบาน อันนี้ก็คือ ย้ำ โอเคนะครับผมก็จะขอสรุป ให้ พี่น้อง ได้ นำไปเป็นตัวอย่างในการ เลือกซื้อรถมือสองในส่วนของ การที่เรา จะดูรถมือสองที่มีอายุ กว่า ยี่สิบ ปี โดยเฉพาะรถ Honda crv Gen หนึ่ง จะเลือกซื้ออย่างไรถ้าหากว่าไม่รู้ดูรถมือสองไม่เป็น นะครับจะเลือกซื้ออย่างไร ผมก็จะแนะนำ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้ท่านดูที่สภาพตัวถัง นะครับให้ท่านดูที่สภาพตัวถังสภาพตัวถังนั้น จะต้อง เดิม ใกล้เคียงสภาพที่ ออกมาจากโรงงานมากที่สุด คำว่าเดิมสภาพใกล้เคียงจากโรงงานมากที่สุดนั่นก็คือ ไม่มีร่องรอยการรื้อการถอดของน็อต นะครับนี่คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองก็คือดูสี ภายในห้องเครื่องยนต์ จะต้องเป็นสีเก่า ตามสภาพ อายุของตัวรถ จะต้องไม่ใช่สีที่เป็นออกมันวาวเหมือนสีภายนอก อ่านี่ก็คือ ส่วนที่สองส่วนที่สามก็คือพวกตะเข็บ พวกนี้นะครับตะเข็บลายไม้กวาด ตรงหลังแผงเครื่องพวกนี้จะต้องไม่ขาดตอนจะต้องเป็นตะเข็บต่อเนื่องชัดเจน ทั้งด้านซ้าย และก็ด้านขวา แต่ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตะเข็บ เม็ดรอยอาร์คพวกนี้นะครับเกิดจากการบีบอัด ของโลหะ ที่หุ่นยนต์นั้นผลิตมาจากโรงงานก็จะต้องมีความชัดเจนเหมือนกันทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา นี่ครับก็คือจุดที่สี่และก็จุดที่ห้า อาจจะเป็นพวกสติ๊กเกอร์ ดูเพื่อเป็นองค์ประกอบ นะครับโดยปกติสติ๊กเกอร์ก็จะติดอยู่บน นะครับติดอยู่บน คานหน้า นะครับถ้าเป็น crv g1 นี่ครับสติ๊กเกอร์จะอยู่บนคานหน้าทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาถ้าท่านไปดูรถ Honda crv g1 แล้วไม่มีสติ๊กเกอร์พวกนี้ อาจจะเป็นรถที่ ไม่เดิมหรือว่าเคยมีการ ซ่อมแซมมาก็ได้นี่ก็คือส่วนหลักๆและอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของจุดที่หกก็คือตะเข็บอย่างที่ผมบอกนะครับตะเข็บตัวนี้ก็จะดูว่ารถนั้น เคยกระทบ เคยพลิกคว่ำมาหรือไม่อย่างไร นี่ก็เป็นการดูรถมือสอง เบื้องต้นสำหรับท่านที่ไม่รู้ดูรถมือสองไม่เป็นแต่ถ้าหากว่าท่านใดก็แล้วแต่ที่ ได้ติดตามในคลิป ของ ช่อง YouTube รถมือสองรถในฝันผมนั้นผมก็ได้แบ่งปันวิธีการดูรถมือสอง เบื้องต้น วิธีการดูรถมือสองสำหรับ มือใหม่วัยเกษียณไว้ใน playlist ในช่อง YouTube รถมือสองรถในฝันผมแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดูตัวถังการดูเครื่องยนต์การดูเกียร์ นะครับการดู ใบคู่มือจดทะเบียนการดูชุดออนไลน์โอ้โหครับ ผมได้แบ่งปันความรู้ไว้ แบบละเอียด ท่านใดที่ เข้ามาใหม่ๆนะครับสามารถที่จะไปดูใน playlist การสอนดูรถมือสองผมได้ นะครับจะมีวิดีโอที่ นะครับแบ่งปันความรู้ สอนดูรถมือสองในเชิงลึก ละเอียดมากๆครับละเอียดกว่าคลิปที่ผมได้ทำอยู่นี้ด้วยซึ่งคลิปนี้นั้นเป็นคลิปที่ผมให้คำแนะนำเบื้องต้นนะครับเวลามีจำกัดก็เลยไม่ได้สามารถที่จะให้รายละเอียดในเชิงลึกได้มากนักแต่ถ้าหากว่าท่านใดต้องการเรียนรู้เป็นขั้นเป็นตอนเรียนรู้ในเชิงลึก ท่านไปดูได้ใน playlist นะครับเป็นการ สอนดูรถมือสองสำหรับมือใหม่วัยเกษียณหรือท่านใด อยากจะสอบถามเพื่อความมั่นใจอยากจะสอบถามเพื่อ เป็นความรู้ ท่านก็สามารถที่จะสอบถามผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ทวนอีกครั้งเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะครับผม นาวินสุดชัยผู้ตั้งช่อง YouTube รถมือสองรถในฝันยินดีบริการ คลิปนี้ นะครับท่านใดที่ดูแล้ว ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมดูแล้วอยากจะ รู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Honda crv Gen หนึ่ง หรือ crv Gen สอง หรือ crv Gen สาม ท่านก็สามารถที่จะ โทรปรึกษาผมได้เช่นกันที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ทวนอีกครั้งครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป รถมือสอง รถในฝัน รถบรรดาสุข ขอพลังนั้นจงอยู่คู่กับคุณ